สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ในคลิป Vanguard Zero วันนี้นะครับนะก็กลับมาครับผมคลิปนี้จริงๆเป็นคลิปที่น้องๆอ่าขอเข้ามาด้วยแหละนะครับแต่ก็เห็นแล้วล่ะจริงๆเราก็ต้องทำอยู่แล้วเนาะนะครับนะยังไงก็ไปดูกันนะครับวันนี้ยังอยู่กับการจัด deck นะจ๊ะ นะครับวันนี้ครับผมต้องบอกกันก่อนเลยว่าจริงๆเป็นการอัดแก้นะครับอัดซ่อมนั่นเองนะครับนะวันนี้เราจะมา จัด deck นี่กันให้ดูครับผมกับ Angel Feather นะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนออกตัวเลยว่าใครที่ดูคลิปเปิดซองมาน่าจะเห็นความย่อยยับส่วนตัวนะคือแบบออกเยอะชิบหายชิบหาย นะครับนะออกมาเยอะมากนะครับผมนะอ่ะวันนี้ก็จะเป็น Angel Feather ครับเป็นสายเอ่อ อ่า Metatron เออนะครับเป็นสาย Metatron หรือว่าเป็นอ่าจะเรียกง่ายๆว่าเป็น Angel Feather สาย Superior ก็ได้นะครับนะเนื่องจากว่ามันมีความสามารถในการ Superior นะครับอารมณ์เหมือนพวกเอเซลเลยนะครับแล้วก็เป็นแค่หนึ่งในสองตัวเท่านั้นนะครับที่มีวิธีการ Superior แบบนี้บนการ์ดจริงนะไม่รู้ว่าในเกมจะวิธีการนี้กลับมาใช้หรือเปล่าแต่บนการ์ดจริงนะครับของโลกของความเป็นจริงการ์ดที่เราจับต้องกันเนี่ย Vanguard เนี่ยมีวิธีการ Superior อันนี้แค่สองตัวเท่านั้นตัวแรกคือเอเซลครับที่ออกตอนชุด บี ที ศูนย์หก แล้วก็ บี ที ศูนย์เก้า เนี่ยคือ Metatron นะครับผมนะโอเคมาดูกันเลยเดี๋ยวขออนุญาตไล่ล่างมันขึ้นไปที่ Metatron ก่อนเลยนะครับก่อนไล่เกรดนะ Metatron ครับก็จะจริงๆมันชื่ออ่าสายว่า Crimson Heart นะครับแต่ว่า หลักๆคนจะเรียกชื่อของเกรดสามไปเลยว่า Metatron มากกว่านะครับอันนี้จะมีเทคเหมือนกันเลยครับเมื่อถูก ride ทับก็จะมี Forerunner นะครับต่อมานะครับอ่าถ้า Vanguard ของเรานะครับผมเป็น Crimson Drive นะครับขอเรียกว่า Crimson Drive นะอ่าแล้วก็ นำตัวมันเองกับ Crimson ไมบารุนะครับนะนำเข้า soul แล้วก็หา Crimson Impact Metatron นะครับจากใน deck นะครับมา ride แล้วก็จั่วหนึ่งอันนี้คือเทคเหมือนเอเซลเลยนะครับและส่วน Crimson อาไมนะครับ Crimson ไมบารุนะครับแล้วก็ ตัวของ Crimson Drive นะครับสองตัวนี้จะมีเทคเดียวกันนะครับผมก็คือมี skill ใน damage zone ครับนะถ้าตัวมันหงายหน้าอยู่สามารถจับตัวมันคว่ำหน้าได้นะครับเหมือน counter blast แต่ไม่ใช่ counter blast นะจับมันคว่ำหน้าครับผมแล้วก็เลือก Vanguard เราบวก สามพัน นะครับเป็นการปั๊มพลังให้ Vanguard นั่นเองครับผมสำหรับสองตัวนี้นะครับและสุดท้ายก็จะเป็น Crimson Impact Metatron นะครับตัวนี้จะมีสอง skill ครับ skill ล่างก่อนนะครับเมื่อโจมตี Vanguard จะบวก สามพัน นะครับนะอันนี้ก็จะทำให้มันตี หมื่นสี่พัน ได้เลยต้องบอกก่อนว่า ตัว Metatron เองนะครับเมื่อตอนที่มันเป็นการ์ดจริงๆอ่ะ Metatron มีพลังยืน base แค่หมื่นเดียวนะครับแต่ในนี้แก้ skill พลังใหม่เป็น หมื่นหนึ่งพัน นะทำให้มันตีขึ้น หมื่นสี่พัน ต่อ เจ็ดพัน ขึ้น สองหมื่นหนึ่งพัน ได้สบายๆครับผมนะอันนี้สำหรับตรงนี้นะเป็นความรู้ไว้นะครับแล้วก็มีอีกเทคนึงเป็นเทค Vanguard Limit Break สี่ครับ one per turn counter blast หนึ่งนะครับ เลือก rear guard เราสองใบไปไปไว้ใน damage zone ในสภาพคว่ำหน้าครับผมแล้วก็เลือกการ์ดใน damage zone สองใบนะครับนะ call ลงช่อง rear guard แค่นั้นเองนะครับไอเทคเนี้ย มันเป็นเทคที่ไว้ combo นะครับนะแล้วก็มันทำให้การปั๊มของม้าดีขึ้นด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันปั๊มเจ๋งขึ้นยังไงเดี๋ยวไปดูกันอย่างอื่นก่อนเกรดหนึ่งครับก็จะมีโนกิเอลนะครับร่างเกรดหนึ่งเนาะเมื่อลง rear ก็สามารถเอามือกับ dam เราสลับได้หนึ่งใบ พี จี สี่ใบครับม้าครับผมเทาเซเลเพกาซัสนะครับอันนี้ก็ใส่ไว้สองใบนะครับจริงๆมันถ้าเกรดสามมันใส่เต็มเนี่ยอาเกรดขออภัยเกรดหนึ่งมันใส่ได้เยอะกว่านี้ก็จะใส่เป็นในนี่แต่ว่าด้วยเอาว่าทีเนี้ยทั้งคู่มันต้องใช้และร่างของอ่าคิมสันได้ไอคิมสันเนี่ยคิมสันไมบาลุเนี่ยนะครับมันจำเป็นต้องใช้มันเลยโดน fix ไว้พอ พี จี คิมสันไมบาลุโดน fix มันเลยเหลือแค่ห้าที่มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องใส่โนเกียวเยอะกว่าเพราะว่าโนเกียวมีความจำเป็นสูงกว่าในส่วนของม้านะครับแต่ถามเข้าจริงๆอ่ะมันมันคือสำคัญทั้งคู่แหละนะครับต่อมาเกรดสองก็จะมีคิมสันร้ายนะครับสี่ใบอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะมีโนเกียวร่างเกรดสองครับเทคเหมือนกับเกรดหนึ่งเลยนะครับนะติดไว้สามใบครับถ้ามีครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่บังคับใส่ก็คือมิลเลียนเลเพกาซัสครับเมื่อมีตัวตก dam จะบวก สองพัน อันนี้นะครับแล้วก็สุดท้าย ไอเนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วไอตัวตีคิดนะครับความความสองตัวหนึ่งนะครับจริงๆใครจะใส่สองตัวนี้เป็นวานิลาก็ได้นะถ้าหาไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้อง craft ขึ้นมานะครับถ้ามีไม่พอแต่ถ้ามีใส่ไว้ก็ได้ครับซึ่งมันไม่ได้เป็นตัวที่จำเป็นขนาดนั้น key หลักสำคัญจริงๆอาจอาจจะเป็นตัวโนกิเอลกับม้านะครับใครจะใส่โนกิเอลสี่เลยก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับเกรดสามครับนอกจากเมตาตอนนะครับก็จะใส่ตัวสำรองไว้เป็นชามเชลนะครับชามเชลก็ใส่ติดไว้นะครับสี่ใบนะครับถ้ามีแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวเกรดอาเกรดสามตัวที่มันเอาไว้สลับนะครับทำรอบตัวตีเนี่ยใส่ไว้สามใบนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนตัวท้ายก็เป็นส่วนของอ่า The Phoenix นะครับ Calamity Flame นะครับอันนี้ก็จะใส่ไว้สองใบนะครับในในใน list ที่เราเสนอนะหลักๆคือจะเป็นเมตาตรอนครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีเอาความจำเป็นในการเอามาต่อรอบนะครับแต่ก็ถามว่าจำเป็นสูงไหมไม่ขนาดนั้น deck เนี้ย มันจะชูชูการ ทำให้การ์ดสลับไปใน dam สลับไปสลับมาแล้วก็พวก Thousand Ray Million Ray นะครับ Calamity Flame นะครับสามตัวนี้หนึ่ง สองอ่า สามตัวนี้ถูกปั๊มพลังซะมากกว่านะครับโดยวิธีการเล่นเนี่ยเออต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างติดง่ายในระดับหนึ่งเลยนะก็คือถ้า ride ก็ ride อะไรไปก็ได้ครับพอขึ้นเกรดสองถ้าเราเป็นคิมสันได้ปุ๊บนะครับแล้วเรามีคิมสันมามาลุอยู่บนมือลงปุ๊บแล้วก็ superior ขึ้นเมตาตอนได้เลยถ้าเขาเกรดหนึ่งถ้าเราเริ่มก่อนอย่างเงี้ยเขาขึ้นเกรดหนึ่งเราสามารถขึ้นเกรดสามได้เลยมันเลยได้เปรียบนะครับแล้วก็ main หลักๆอ่ะจะมาเล่นตอนที่เป็น limit break ของเมตาตอนเลย limit break เมตาตอนนะครับวิธีการเล่นเนี่ย ให้อมโนกิเอลไว้บนมือก็ได้หรือจะเอ่อให้โนกิเอลอยู่ในสนามก็ได้นะครับให้อมไว้บนมือหรือลงไปสนามไปสลับก็ได้หลักๆที่เราจะเอาโนกิเอลไปสลับเนี่ยอะไรขึ้นมือเนี่ยก็คือ พี จี หรือว่าของเล่นนั่นแหละนะครับและทีนี้ เวลาเราวางไว้เสร็จปุ๊บนะครับให้ set board เพิ่มอีกนิดนึงครับถ้าเรามีตัวไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็น Thousand Ray Million Ray หรือว่า Phoenix เนี่ยไอ้ Calamity Flame เนี่ยนะครับนะเอาสามตัวนี้ให้ set board ไว้ในบอร์ดนะครับถ้าเป็นม้าก็ให้เซตอยู่ข้างหลังนะครับถ้าเป็นพวกม้าเกรดสองกับ Phoenix ก็ให้ไปเซตอยู่ข้างหน้านะครับเสร็จปุ๊บพอเรากด skill Metatron เนี่ยให้เราเก็บโนกิเอลไม่ว่าจะเป็นเกรดหนึ่งหรือเกรดสองก็ได้ให้รวมกันสองใบเก็บเข้าไปนะครับหรือถ้าเราเก็บใบอื่นแล้วใน dam เรามีร่างเกรดหนึ่งหรือเกรดสองอยู่แล้วเนี่ยให้ดึงโนกิเอลกลับมาถามว่าทำไมให้ดึงโนกิเอลกลับมานะครับพอมันลงปุ๊บพวกม้าเนี่ยมันจะเห็นการบวกพลังนะครับมันจะบวกเป็นสองใบเท่ากับครั้งแรกบวก สี่พัน แล้วพวกม้ามันจะอ่าแล้วพวกพอพวกโนกิเอลลงมาช่อง rear guard ใหม่เทคมันก็จะติดใหม่มันก็จะทำให้การมันจะทำให้เกิดการสลับของจากบนมือลงไปใน dam อีกจริงๆอ่ะการแค่สลับของจากบนมือลงไปใน dam อ่ะเราก็แค่หยิบเอาลงไปใน dam แล้วเราจะหยิบใบเดิมก็ได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องหยิบใบใหม่นะครับมันจะเห็นเป็นทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ turn หนึ่งมันจะทำได้สี่ครั้งทั้งหมดก็กลายเป็นว่าพวกม้าทั้งหลายรวมถึงฟีนิกซ์ด้วยมันจะเห็นเป็นสี่ครั้งนะครับอย่างเกรดหนึ่งเนี่ยพอสี่ครั้งปุ๊บนะครับมันก็บวก แปดพัน ตี หมื่นห้าพัน แล้วนะครับง่ายๆเกรดสองนะครับก็ หมื่นเจ็ดพัน แล้วถ้าเป็นเกรดสามก็ หมื่นแปดพัน นะครับทำให้มันตีเป็นรอบตีค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ถ้าแนะนำจริงๆอ่ะเอ่อพวกโนกิเอลให้เป็นโนกิเอลไว้เกรดหนึ่งไว้ข้างหลังจะง่ายกว่าโนกิเอลข้างหน้าเพราะข้างหน้ามันต้องไว้เสพนะครับพวกโนกิเอลเกรดหนึ่งจะใช้กับ combo นี้ง่ายกว่าข้างหน้าอาจจะต้องอมมือไว้บ้างนะครับอาจจะต้องลง turn ละตัวหรืออย่างนี้เพราะว่าอย่าลืมว่าเกมนี้มันไม่สามารถบุก van ได้เลยมันต้องตัด intercept เขาก่อนนะครับอาจจะลงตัวอื่นมาอย่างเงี้ยไปช่วยก็ได้นะครับนะโดย deck มันจะเล่นเป็นอย่างนี้ครับลูกเล่นมันจะถือว่าเรียบง่ายมากๆนะครับนะมันจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากครับอาจจะมีการเพิ่ม wave ปั่น wave ด้วยการเอาเกรดสามเนี่ยมาตีแต่ว่าอันนี้ต้องมั่นใจว่าเขาไม่มีตัว intercept นะนะครับหรือต้องตีเป็นตัวสุดท้ายนะครับตีไปก่อนนะครับแต่ว่าต้องบอกว่ามันตีค่อนข้างยากมันยืนหมื่นเดียวเดี๋ยวนี้ Vanguard มันยืนหมื่นหนึ่งหมดแล้วนะครับนะก็ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ละกันนะครับถือว่าเป็นสายหนึ่งที่ออกมาเสริมนะครับแล้วมันออกของไม่ได้เยอะด้วยนะครับแต่ออกของเสริมให้มันมีของเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ Angel Feather นะครับนะยังไงก็ประมาณนี้ครับผมนะยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด
มีบางอย่างผิดพลาดนะฉีกจากผู้โปรดลองอีกครั้ง
Subscribe ครับผมนะแล้วก็ฝากเพจเราช่องเราครับผมนะ VFT By TRAP Channel นะครับแฟนเพจก็ชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากร้านผม TRAP Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ